The red, standing, marching through the fight.
The Red Spirit จิตวิญญาณสีแดงของเรา The Kop ติดตามทุกเรื่องราวของลิเวอร์พูลแบบเข้มข้น ไม่พลาดทุกข่าวสาร กดติดตามแล้วมาร่วมเดินทางไปกับ The Red Spirit หก ปัจจัยที่อาจทำให้ลิเวอร์พูลโดนแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า แม้ว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลจะเป็นจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกและโดนทีมอื่นแซงขึ้นมาได้ เรามาลงลึกรายละเอียดแต่ละปัจจัยกันเลยครับ ประเด็นที่ หนึ่ง อาการบาดเจ็บของผู้เล่นหลัก ปัจจัยที่ส่งผลลิเวอร์พูลมีขุมกำลังที่ดี แต่ความลึกของทีมอาจไม่เพียงพอ หากผู้เล่นตัวหลักได้รับบาดเจ็บ นักเตะที่เคยมีปัญหาอาการบาดเจ็บบ่อย ไม่ว่าจะเป็นอิบราฮิมาโกนาเต้ โดมินิกโซบอสไลรวมถึงเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ผู้เล่นที่ขาดไม่ได้โมฮัมเหม็ดซาลาห์เป็นตัวจบสกอร์หลักของทีม หากบาดเจ็บหรือลงสนามไม่ได้ต่อเนื่อง เกมรุกของทีมอาจลดประสิทธิภาพลงอย่างชัดเจนเวอร์จิลฟานไดช์กองหลังตัวหลักของทีม หากขาดไปแนวรับของทีมจะเสียความมั่นคง อลิซงเบเกอร์ ผู้รักษาประตูที่สำคัญมาก หากบาดเจ็บลิเวอร์พูลอาจเสียประตูได้ง่ายขึ้น แนวทางการแก้ไขต้องหมุนเวียนนักเตะอย่างสม่ำเสมอ ไม่ให้ใครลงเล่นมากเกินไปจนเสี่ยงบาดเจ็บ ใช้ผู้เล่นสำรองเช่น คีวินเคเลเฮอร์ คอนเนอร์แบดลีย์ เคอร์ติสโจนให้มากขึ้น ปัจจัยที่ สอง ความล้าของนักเตะในโปรแกรมแข่งขันที่มากขึ้นลิเวอร์พูลกำลังลุ้น สาม แชมป์ที่เหลือ พรีเมียร์ลีก คาราบาวคัพ และยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ความเสี่ยงของการเล่นหลายรายการ ถ้าต้อง rotation นักเตะมากขึ้น อาจทำให้ฟอร์มในพรีเมียร์ลีกไม่สม่ำเสมอ นักเตะอาจเกิดอาการล้าซึ่งจะส่งผลต่อประสิทธิภาพในสนาม ถ้าเลือกส่งทีมชุดใหญ่ลงในบอลถ้วย อาจกระทบต่อบอลลีกได้โดยตรง ช่วงที่ต้องระวังก็คือช่วงนี้แหละครับ กุมภาพันธ์ถึงมีนาคม มีเกมถี่มากขึ้น เมษาพฤษภาเป็นช่วงโค้งสุดท้ายที่ไม่ควรพลาดเช่นกัน แนวทางการแก้ไขที่ผ่านมาอาร์เนอร์สล็อตมีการวางแผน rotation ได้เป็นอย่างดี เลือกให้ความสำคัญกับรายการที่สำคัญ และหลีกเลี่ยงเกมที่จะส่งผลต่อพรีเมียร์ลีกให้มากที่สุด ปัจจัยที่ สาม ฟอร์มการแข่งขันของคู่แข่งโดยตรง อาร์เซนอลหรือแม้กระทั่งแมนซิตี้ อาร์เซนอลมีแนวรับที่แข็งแกร่งขึ้นมาจากการเสริมของวิลเลียมซาลิบา กาเบรียลมากัลเญส ทำให้ฤดูกาลที่ผ่านมาเล่นได้ดีอย่างชัดเจน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกองกลางที่มีเดแคลนไรซ์มาช่วยทำให้แดนกลางแข็งแกร่งและแน่นมากขึ้น แนวรุกถึงแม้อาจจะขาดแกเบรียลมาติเนลลี่และมาตินโอเดกาดรวมถึงบูกาโยซาก้าก็ทำได้ดีทำให้ทีมดูแข็งแกร่งและลงตัวมากขึ้นแมนซิตี้ประสบการณ์ลุ้นแชมป์เหนือกว่าทุกทีม มีเป๊ปกวาดิโอลาที่รู้วิธีเร่งเครื่องในช่วงท้ายฤดูกาล เออร์ลิงฮาแลนด์และเควินเดอบรอยกลับมาฟิตสมบูรณ์ ความได้เปรียบของคู่แข่ง ถ้าลิเวอร์พูลพลาดเพียงไม่กี่นัด ก็อาจจะโดนอาร์เซนอลหรือแมนซิตี้แซงขึ้นไปได้ ลิเวอร์พูลจะต้องเก็บแต้มให้ได้ในเกมสำคัญที่เจอทีมเหล่านี้ ปัจจัยที่ สี่ ผลการแข่งขันในเกมใหญ่ นัดสำคัญที่อาจส่งผลต่อการลุ้นแชมป์ไปเยือนแมนซิตี้ ไปเยือนเชลซี ไปเยือนไบรตัน รวมถึงแมตช์ที่เจอกันเองของอาร์เซนอล ซึ่งเป็นเกมเยือนทั้งหมด ลิเวอร์พูลมักมีปัญหาในเกมเยือนในสนามที่กดดันสูง ถ้าเสียแต้มในเกมใหญ่อาจทำให้คู่แข่งแซงขึ้นมาได้ แนวทางการแก้ไขต้องวางแผนรับมือกับเกมใหญ่ให้ดี ถ้าชนะในเกมสำคัญ โอกาสที่จะเป็นแชมป์สูงขึ้นมาก ประเด็นที่ ห้า ความกดดันและประสบการณ์ของนักเตะ นักเตะบางคนยังไม่เคยลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นโดมินิกโซบอสไลและอันกาเฟนแบกสองตัวหลักที่มีประสบการณ์การเล่นในพรีเมียร์ลีกที่ยังไม่สูงมาก อาจมีความกดดันเมื่อถึงช่วงท้ายฤดูกาล ซึ่งแมนซิตี้และอาร์เซนอลได้เปรียบในเรื่องนี้ ซิตี้เคยคว้าแชมป์หลายครั้งและมีนักเตะที่เคยคุ้นชินกับการลุ้นแชมป์และความกดดัน อาร์เซนอลพลาดแชมป์มาเมื่อปีที่แล้วทำให้พวกเขาน่าจะเรียนรู้จากประสบการณ์เหล่านี้ แนวทางการแก้ไขนะครับลิเวอร์พูลต้องใช้ผู้นำทีมอย่างเช่น ฟานไดช์ ซาร่า อาริซงเบเกอร์ ในการพานักเตะรุ่นใหม่รับมือกับความกดดัน การสร้างบรรยากาศให้ผ่อนคลายและมั่นใจจากผู้จัดการทีมอาร์เนอร์สล็อต ปัจจัยสุดท้ายซึ่งสำคัญมากและเราก็เพิ่งเจอมาล่าสุดนะครับ การตัดสินของ วี เอ อาร์ และผู้ตัดสินในสนาม วี เอ อาร์ ส่งผลต่อการแข่งขันมากขึ้นในฤดูกาลนี้ มีหลายครั้งที่ วี เอ อาร์ ทำให้เกิดจุดเปลี่ยนสำคัญ หากลิเวอร์พูลเจอการตัดสินที่ไม่เป็นใจ อาจทำให้เสียแต้มสำคัญ กรณีตัวอย่างลิเวอร์พูลพ่ายกับท็อตแนมฮอตสเปอร์พ่ายกับอาร์เซนอล หากเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก อาจส่งผลต่อการลุ้นแชมป์ แนวทางการรับมือ ทีมต้องมีสมาธิไม่ให้เกิดความผิดพลาดของกรรมการทำให้เสียสมาธิ อาร์เนอร์สล็อตอาจจะต้องเตรียมแท็กติก เพื่อรับมือกับจังหวะ ห้าสิบ ห้าสิบ ที่ไม่อาจเป็นใจ และสั่งให้นักเตะควบคุมสมาธิให้โฟกัสอยู่กับในเกมเท่านั้น บทสรุปนะครับลิเวอร์พูลยังคงเป็นตัวเต็งแชมป์แต่ต้องผ่านอุปสรรคมากมาย ถ้ารับมือกับปัจจัยเหล่านี้ได้ พวกเขาจะมีโอกาสสูงในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก อาร์เนอร์สล็อตต้องบริหารขุมกำลังให้ดี นักเตะจะต้องเล่นด้วยความนิ่งในช่วงโค้งสุดท้าย สุดท้ายแล้วนะครับลิเวอร์พูลต้องการทั้งฟอร์มที่ดี โชคช่วย และความมุ่งมั่น เพื่อพาหงแดงคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ให้ได้ ลุ้นไปด้วยกันนะครับ เอาใจช่วยลิเวอร์พูลของเรา ซึ่งผมมองว่าตัวแปรต่างๆสำคัญหมด แต่สำคัญที่สุดก็คือตัวเราเองครับ สู้ๆครับลิเวอร์พูล
จบแล้วครับกับสรุปข่าวกับ The Red Spirit พื้นที่ของ The Kop ตัวจริง ฝากกดติดตามกันไปทุกๆ